สวัสดีครับ อัษฎาธร ขุนรอง ประธานเครือข่ายโคกหนองนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย แล้วก็ประธานศูนย์ข้าวชุมชน ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย แล้วก็เป็นสปก.ของอำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ครับผม เดิมทีก็เป็นเกษตรกรทั่วไป ได้รับงบประมาณจากกรมพัฒนาชุมชน ได้มาขุดสระโครงการโคกหนองนา หลังจากนั้นก็ได้ ทำการ บำรุงดูแลแปลงมาเรื่อยๆ ก็ได้มี เกษตรกรในชุมชนมาดูแลศึกษาดูงาน ไม่ว่าจะเป็น เทศบาลตำบล ไม่ว่าจะเป็น โครงการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งหลายๆ ปี2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็มี ประมาณสัก 2,000 คนได้ที่มาศึกษาดูงาน ในส่วนแปลงของผมก็จะมีศูนย์เรียนรู้อยู่ 9 ศูนย์เรียนรู้ หลักๆก็คือจะเป็นการผลิตข้าว ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ให้กับ ผู้ที่มาศึกษาดูงาน รองลงมาก็จะเป็น เบสิกในเรื่องของการทำดินปลูก การทำอาหารปลาปั้นก้อน การทำแซนด์วิชปลา หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคในการปลูกต้นไม้ต่างๆ ในปี 2567 ก็ได้รับโอกาสให้เป็นโครงการโคกหนองนาอารยเกษตรของจังหวัดหนองคาย ซึ่ง1จังหวัด1มี1แปลง ก็ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านก็ได้ทรงเมตตาให้เป็นแปลงตัวอย่าง ของจังหวัดหนองคาย ก็ได้มีท่านผู้ว่า สมภพสมิตสิริ ได้มาเป็นประธานในการเปิดในครั้งนั้น ก็ได้มีประชาชนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นตำบลใกล้เคียง ก็เข้ามาดูศึกษาดูงานร่วมด้วย ในแปลงนี้ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ กรมการเกษตร หรือว่ากรมการพัฒนาที่ดิน เราก็ร่วมมือบูรณาการในการบำรุงดิน ในการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงดฟางงดเผาฟาง เรื่องปรับปรุงบำรุงดิน เรื่องของการ ทำน้ำหมักชีวภาพ เรื่องของการทำน้ำหมักใช้เอง ในส่วนของรายได้ หลัก ก็จะเป็นเรื่องของข้าว เพราะว่า เราจะทำเป็นการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวขายเป็นงานหลัก ซึ่ง โคก หนองนาไม่ว่าจะเป็นกล้วย ไม่ว่าจะเป็นพืชผัก ทั่วไปก็จะเป็น รายได้รอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายปลา และในอีกส่วนของการ รักสิ่งแวดล้อม ก็จะมีเรื่องของการ อัดฟางขาย แล้วก็ ปลูก ถั่วปลูก ปอเทือง บำรุงดิน ซึ่งก็มีในพื้นที่ผมพยายามปลูกแล้ว แล้วก็ อีกหนึ่งก็คือไถกบตอซังข้าว เพื่อบำรุงดิน ในอนาคตต่อไปก็คือ แปลงเนี้ย พร้อมแล้วที่จะ ต้อนรับ คณะศึกษาดูงาน ไม่ว่าจะเป็น ในชุมชนใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นตำบลหินโงมตำบลศรีกายตำบลบ้านเดื่อ หรือในจังหวัดหนองคาย หรือต่างจังหวัด ก็มีฐานเรียนรู้พร้อมที่จะให้ความรู้ในด้านการเกษตร หรือว่าเทคนิคในการปลูกต่างๆ เน้นย้ำเรื่องของ การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เนี่ยคือตัวชูโรง ของแปลงนี้ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่ทำให้ผมได้มีโอกาสถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ปลูก เรื่องของการ ผลิต เมล็ดพันธุ์ข้าว ให้กับเกษตรกร ผู้สนใจในเรื่องของการเกษตร และในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ให้มีคุณภาพ ขอขอบคุณ ท่านพัฒนากรตำบล พัฒนาการอำเภอ และก็พัฒนาการจังหวัด ที่สนับสนุนตลอดมา ขอบพระคุณครับ